กินข้าวอีกแล้ว สวัสดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแท้แจ่วนี่
แจ่วบักขาม กินกับปิ้งเป็ดเมื่อคืนน่ะ
เป็นตาแซ่บยังวะ อันนั้นอ้นข้างหม้อพี่น้อง สิอันนั้น สิลาบไก่ สิลวกไก่ลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ ลาบไก่ ไก่ผู้ ไก่ผู้ใหญ่ นี่ของกิน สิเฮ็ดหยังนี่ โอ้ย ซี้นจ้ำอีแม่แล้วแนวนี้ สิลวกไก่พุ้น ข่อยก็เชือดไปแล้วพี่น้องเอ้ย สิลาบไก่สู่แม่สู่หยังกิน เขาคือสิกินพี่จังดอก คืออีแม่ลาวสิเฮ็ดซี้นจ้ำ ย่านลาวบ่ได้กินนำดอก สู่เอื้อยละกิน พี่น้อง ไก่ผู้โตใหญ่นี่ ลกขนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ชำแหละเนาะพี่น้องเนาะ ดำๆ นะ ข่อยเผาเลยพี่น้อง ลนขนบัวมัน ขนน้อยๆ มันหั่น ไก่ผู้เลย แนวนี้มันจังพอกันกินเนาะพี่น้องเนาะ โตน้อยๆ มันพอกันกิน พี่น้อง ชำแหละเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิซอยเฮ็ดลาบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะต้ม กระดูกอันนี้ก็จะต้มจ้า ส่วนอันนี้ก็จะเก็บใส่ตู้เย็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันจะกินบ่เบิด พี่น้องเอ้ย ก็น่าเพิ่นก็โทรมาหิวข้าวเลยว่าซั่น เลิกงานเลย ก็ยังบ่แล้วอยู่ แม่นางขิงไปไสบ่
นอน
ไป บ่มาซอย ข่อยซอยนี่ เพลไวแท้ปะ มีหยัง
เอ้า ไปหยัง
กินแล้ว
เฮ็ดหยัง
ไปหามัน โอ้โห ผมบ่ทำเลย
เออ เอาไปหน่วยหนึ่ง
เอาแล้ว ผมย่าเลย ให้กูเลือกเขาเลย สองลูกเลย
อยากได้ข้าวบ่
เออ มีข้าวกิน ตายกู
ไอ้โลนึง
โอ้ยกูจะโอ้ตัวเช้าตัวแรกนี่เพิ่ง
ไม่ประหยัดกินตีวะ คอยก็ซื้อข้าวกิน
คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่งแม่มอนทำกินพาเที่ยวด้วยจ้า
ถุงยางใส่ไป ลุงพงมาขอเขา
มีข้าวกินขอเข่าวะติ
เออขอแค่ ที่ใช่หัวบอกกูไม่ได้แล้วกูจะว่าอย่างเรา
คอยก็ซื้อข้าวกินคือกันเนี่ยเบิ่งนะเฮือนข่อยแห้งหลายคน
ว่าถูก
เอา
โล16 17,000
เออแม่เนี่ย
ถูกปะ
เอา
โอ้ใช่แล้ว ไม่ใช่บ่
เออเอาไปโลด
ใครท่าเนี่ย
จะใช้ถ่านนะเผามาให้แน่ ถ่านนะ
มันไม่ทาน
เรา
เอามาเผามา
อ่ามีอยู่หากระโชก
เอามาให้ข่อยเบิดนะ
นี่ดีบ่มาได้ไหม
มีเลย
เอา
มันมีเอามา
เออ
เดี๋ยวว่าลาล่า
ไม่ยังสิมาใส่ปนกันนะนั่น
เอาเลย
ไม่เอาเอาใส่ให้เอา
ผักดีๆนิดดีๆมันเต็มผักแหน่เลย
เออ
หายมันเต็มผักแหน่อัดปากว่าง
เออเออเอา
เอามาลูก
อู้เมาเนาะกินเหล้าฟุ้งเลย
โอ้ย กินก็ได้
เผาเงินเผาถ่านนี่ไปลงแต่ขวดเนาะบ่ฮู้ซื้อข้าวบ่ฮู้จักซื้อข้าวสารกินเนาะ อู้ตานี่ ให้โลโลหนึ่งเลย เพื่อนข่อยก็แห้งหลายคน
โอ้ไปแล้ว หาเงินซื้อข้าวเองก็บ่ได้บักกันอะไรก็กี่ข้านบักก้อนน่ะ
อีข้านแล้วเขาเบิ่งคักแล้ว
ก็หารับจ้างก็ว่า
ใหญ่เป็นบ่าวพวกนี้เลย
ก็อยู่ว่าบ่ขายเครื่องก่อสร้างก่อสร้าง
รับจ้างได้เลยนะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำสู่พ่อกินนะพ่อยังว่าเราเฒ่าและใช้เสียบจ้างเราก็ คนกับคนเท่านั้นขี่เหล้าเมายาไปสิไปจ้าง มีแต่ลูกเท่านั้นได้ดึงขึ้น หลายบ่ได้ข่อยกับพี่น้องเอ้ย เพื่อนข่อยหลายคน ข่อยก็ซื้อข้าวกิน
บ่จักทุกข์บ่จักยาก หารับจ้างวะใหญ่เป็นบ่าวล่ะ
มันเป็นใจแล้วมีแต่อีท้องแล้วให้มันเป็นมกเป็นใจเอา
ตายเลยพูดไปเลยเนาะ
พอได้ส่วนสู้พ่อซื้อเนี่ยอยากแนวกินให้พ่อมัน อ้ายยังว่าเหือดแห้งเต็มมันสิเป็นบ่าวเลย บักพรนะ อีทองยังว่ามันแฮงแม่ยิง ส่ำมันหั่นแหละ คันมันไปรับจ้างก็ได้ ผู้ชายก็ไปเป็นกรรมกรเขาก็วันละ 150,000
เงินเดือนเป็น 2 ล้านกินอยู่ของเขา
2-3 ล้านพู้น เดี๋ยวนี้หา 3 ล้าน 5 กินอยู่นำเขานั่น เขาต้องบ่ไป ตั้งแบบอยากอยู่แนวนั้น อยู่นำป่า อยู่กินไปมื้อๆ วันๆ เขาบ่ได้คิดใส่อันอนาคตข้างหน้า สิแนวใดนะหั่นก็บ่แม่นว่าสิได้อยู่ถาวร สิถืกเขาไล่หนีบาดใด บาดเขามาบุกเบิกเขาเตย เขาก็ดุดถิ่มแล้วแหละ ตูบน้อยๆ ในหั่นนะ บ่แม่นดินโต เขามาบุกเบิกเฮ็ดนั่น โรงงอกโรงงานมันกว่านะ สิบ่หมุ่นบ่แถวนั้นนะ มีหัดป่าเห็ดหาจังหน่อย เครื่องหนึ่งนะป่าเห็ดปวกยังว่าเบิดเลยเด้ ยังแต่พังนี่ละ พังป่าเห็ดละโงกนะบัดนี้ บัดเขามาบุกเบิกแล้ว โอ้ คนจีนมาบุกเบิกเถอะเบิ่ง เบิดเลย หาบ่อนอยู่ใหม่อีก ลุงพงเจ้า บักพรน่ะมันเริ่มใหญ่ หาเงินหาคำ เช่าห้องเช่าหอให้พ่ออยู่ก็ยังได้นะ รับจ้างได้แล้ว บ่ได้มีสิห่วงเพียงค่ะ อยู่ที่ก็ได้
ค่ะ
เลี้ยงพ่อผู้เดียวหั้นได้อยู่ดอก
ยังบ่จักทุกข์บ่จักยาก
ยังไงอีทองใหญ่ขึ้นมาอีกอะ อีทองไปหาเงินก็เลี้ยงได้เลย เป็นเพียง โอ้ยเด็ก อีเด็ก ยังเลี้ยงครอบครัว แนวใดมันสิได้เงินได้คำ เฮ็ดแต่เพื่อปากเพื่อท้อง บ่ได้เพื่อแต่ท้องผู้เดียว หาเงิน ท้องผู้นั้นท้องผู้นี้ คิดใส่ตัวเองโพด ก็สิเห็นแก่โตโพด เอาตัวรอดแต่ตัวเองก็ โอ้ เลี้ยงใหญ่นะ อยากกินแฮงนะจ๊ะ โอ้ บ่แม่นใหญ่แล้วถิ่มพ่อถิ่มแม่ตายเลย เอาตัวรอดเดียว เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะเขา บ่น่าคบนะ ต่อไปลูกก็สิเฮ็ดกับเจ้าแบบนั้นแหละ
ไอ้เงินเพิ่นอยากจะได้กวดเหล้า จะหงเลย
เผาถ่านมาใส่แต่ขวดเหล้า บ่ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ลูกกิน
เขาไปมาม่า เขาไปเขาหัวแก่
ลุงพงก็พอลุงพง ตะด่าเราเลยจ้า
ใส่ตัวเอง เนี่ยผมเป็นพี่บ้ายังดีกว่า
ยังเห็ดยังหูเห็ดหูหาเนาะ
อ้าวแล้วยังหูจักหาอยู่หากิน เบิ่งว่าบอลแล้วอยู่หันไปจะอยู่ได้เสียงดาวบอลแล้วไปอยู่ต้นไม้น่ะแป้นแล้วเห็ด มีหมอไม่ยังหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำกินนั่นสะอาดสะอ้าง ให้เราเป็นในนั่นไปเลย
คนขี้ข้านแต่ผมนี่ เผาถ่านกับเผาพอแต่ได้กินไปมือๆดำสอบสองสอบ สี่สอบห้าสอบ
โอ้
ค่อยซอยตอนนี้
นะมันแน่ๆนะ
เขาไปหาอีอ้นพอไปซอก หาเขากินน่ะนะ
อืม
เขาไปได้เฮือนอีอ้นเฮือนข่อยยังบ่ค่อยกล้าปานใด
เห็นเขาใหายเลยยาม
เออ
ไปเลี้ยงใหาย
ให้ดูๆข่อยบ่อยากหาเลยบาดเนี่ยอยากมาแต่คอตลอดได้บาดนี้
อืม นี่อยากเขา
เออ เป็นแนวนั้นได้ บ่อยากหาเองเลยบาดนี้ นั่นแหละข่อย
ยาสูบกับมะขอนี่ มันให้ถึงท้องเถื่อแล้วเวอร์มันคือยาสูบ
บ่มีก็บ่สูบกัว เขายังว่าอดอดเขาอดน้ำยังบ่ตาย จะสูบบ่แม่นแนวมันสิตายอดกะ
ตัวเองหาเงินบ่ได้ก็บ่ต้องสูบบ่ต้องกินเหล้า
อือ
เฒ่าสิตายเลยก็คือจ้อเป็นพ่อคนน่ะ
ต้องบ่เป็นตาสแต็กแห้ง
อันนี้นะพี่น้องคิดเอาได้อบ่เว้าพ่อเว้าอีแต่ผงมาหาคอนี่นี่เนี่ย นอนแล้วมาหาคอนี่จะเว้าสิลาว มันให้เขาโลนึงขอ2 โล
เขาให้ซำได้ก็เอาหัวโตมาขอ
ไปหูแจ้งหาบ่ได้ก็ต้มกินใส่ยานึ่งเขาค่ะ ต้มกินใส่ละกรอบใส่เกลือใส่แป้งนัวสดกิน
มาก็ได้ตั้งหนึ่งสองเถื่อพูนน่ะกะ บ่ว่ากันเข้าทงหนึ่งเขาสิกินภาพเดียวเบิด
ข้าวคนตะกี้ เป็นแมงอ่อนทะเบิ้ลลูกลงเป็นแมงอ่อนน่าจะ คนเจียลูกไปขอเขาเขาไม่หนุ่มกินได้ ผัวเห็นหน้าผู้เดียว ผัวเจ้าเห็นหน้าผู้เดียวขอเจียลูกไปหาขอเขาตะกี้ ต้มกินใส่ละกรอบต้มใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วมาตักกินกับแกงหน่อไม้ ชีวิตของแม่มอนน่ะเด้อพี่น้องเอ้ยแม่มอนสิเว้าสู่ฟัง ป้อนเขาลูกแล้วไปจกเขาวัด มันจีป้อน ถ้าเบิ้ลถ้าก็เป็นจับยืนนี่แหละ ยืนแจะๆนี่แหละ มันทันเป็นอย่าง ความถูกข์ โตนทหารมาเฮ็ดนามูลแม่
เฮ็ดลาบไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บเขาแซ่บเขาแล้วก็บ่เป็นตาหยาจะเถื่อวะ
ข้อยก็ว่าอยู่กินแตะเหิงเลยแล้วเจ้ากินข้าวหั่นแม่
แซ่บน้ำแจ่วเว้ย แจ่วแซ่บเลยแล้วบ่อยากหย่า แซ่บอีหลีแจ่วนี่นะ แล้วสวยเลยเด้ 2 โมงอะ กินข้าวเช้า 12 โมง กินมาแล้ว
วันนี้ก็มื้อแลงแล้วกินตอนนี้
เผากะเฮ็ด มันสิหายเป็นผักได้ หายหลังขากระตังแน่นแท้ อันนี้มัดฮุบปากมันค่ะ สอบเท่าไหร่ 20,000 บอกขาย 20,000 บอก
เราขาย 30 แล้วบ่ หาบ่ บ่ได้ขาย 20 แล้วได้ 30 30 ไป 25 นี่แหละแม่น้อยซื้อนำ ขนาดแม่น้อยเราจองเราว่าเผาได้เท่าไดเอามาให้เราเบิดเราบอก ยังบ่ได้
บ่กล้าไปขอเฮือนแม่น้อยได้เขาเนาะ แล้วใส่ได้บ่กล้าไปขอได้เฮือนเรา เฮือนอ้นน้อยออกจากเฮือนอ้นน้อยมานี้
บ่ไป คือบ่ไปขอยายเบิดเนาะแถวนี้
ลูกก็เลี้ยงให้ มาขอเขาก็กิน ขอเขาเขามีของฝาก ของฝากเขา
ขอเขามันต้องมีของแลกเปลี่ยนนะ
มีของฝากเหรอ ป้าแต้มเราซื้อหมากพริกมาให้ข่อย ฝากหมากพริก แป้งนัว ยาปุ๊ ข่อยก็มาเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อกระตา เจียลูกไปขอเขา เขาลักข่อยจะว่าฮอดตีนตีนฮอดหัว ไปบ้านเกิด บ้านเกิด บ้านเกิด อ้วนอ้วนแบบนี้แหละ แบบตะเมฆนี่แหละ ไอ้เจียลูกก็มาแห้งพายเขาเนี่ย ข้ามเซไปที่เฮือนบ้านเปิด มาแต่ไสนาง เราเทิงเนาะแถวนั้น จะอยู่ไส จะมาแต่ไส โอ้ย ข่อยก็มาใหม่ มาเฮ็ดนา พาผัวมาเฮ็ดนามูลแม่ ข่อยว่า เจ้าเป็นลูกไผ โอ้ย ข่อยก็ลูกแม่เคียนหั่นเด้ว่ะ
แม่เอาข้าวให้กินแน่ฮะ
บ่กิน เอาซี้นให้ก็บ่เอา เออ ลูกเคียนนั่นบ่วะ แม่นแล้ว ก็มาเฮ็ดนาผู้ไทย แบบผู้ไทยนี่แหละวะ ว้า มาเห็นโทรศัพท์ข่อยได้บาดนี้ โอ้ย เห็นข้าวเต็มกระบุง ห้ากระบุงเลี้ยนอยู่ข้าวสาร ข้าวตำเนี่ย บ่มีแล้ว ข่อยก็บ่ได้แล้ว ได้กินยากุ้ม เขาว่า บ้า แต่ข่อยเจียลูกอัน ลงหัวกระไดเฮือนน้ำตาตกผึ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 ก ท่านบ่เห็นสักกะยาที่ดอก เห็นข้าวเต็มหูเต็มตานะ ตักให้ซะถ้วยน้อยยังไคอยู่นะ ขอกระบุกกระเบือเด้อ เพราะว่านี่แหละ เอาของฝากให้ ของกระบุกกระเบือแน่ เพราะว่านี่ แล้วก็เคยเห็นหน้า ได้เขาก็ได้ เพื่อนมันเคยขอเขาก็ได้นะ เพิ่นมาขอ มาขอข่อย ปั้นเต็มเลยว่าข้าวโตนั่น บ่แล้ว เขาก็ย้านบ่กุ้มกินเขาว่า เขาก็ตอบเพิ่นคือกัน